แม่มา walk in อะห้องละ ห้าร้อย บาท ถูกและดีมีอยู่จริง ถึงว่าเขาบอกว่า walk in มาจะดีกว่า ถึงแล้วนะคะถ้ำน้ำนะคะ ที่ฉันใฝ่ฝัน ค่าเข้านะคะ ตกคนละทั้งหมดอะแปดหมื่นกีบก็ประมาณคนละร้อยสามสิบบาท แล้ววันนี้คือไม่มีไกด์ไม่มีนักท่องเที่ยวอื่นเลยนอกจากเรา แม้แต่ขาสั้นแม่ของคนเราต้องคลานเข้าไป โอ้โห โคตรใหญ่ คุณคะกินยังไงเนี่ย กินยังไงดีวะ อืมขนมปังกรอบเวอร์เลยทุกคนคือตลาดเช้าเนี่ยมันมีไม่เยอะนะ แต่ว่ามีของแบบแปลกๆมาก โอ้ my god เปิดโลกมาก ที่พักคืนที่สองนะคะ คืนนี้เราเลือกที่จะลองมาพักแบบ walk in ที่ River View Hotel แบร์ก็เลยเลือก walk in มาเลยแอบไม่จองนะคะ แต่ก็ดูใน Agoda แล้วก็ราคาถูกพอๆกัน แต่ว่า walk in เหมือนถูกกว่า แบร์มา walk in อะห้องละ ห้าร้อย บาท แล้วก็มีห้องแบบริมแม่น้ำเลยติดสระก็คือ หกร้อย บาทสำหรับ สองคนนะคะ อยู่แบบวิวแบบเวอร์ เดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันไป
Thought that I'd be strong. In confidence I say.
อุ้ยทุกคนไม่ใช่หนึ่งห้องสำหรับสองคนนะสามคนค่ะมันก็ไม่ใช่คนละสองร้อยห้าสิบอะสิคนละร้อยแปดสิบบาทอุ้ยถูกอะแต่ห้องมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายไงก็มีห้องน้ำก็ห้องมีห้องนอนมีทีวีแต่มีวิว
ระเบียงให้เรานั่งจิบได้
ราคาถูกด้วยเธอวิวแบบดูดิ ถูกและดีมีอยู่จริงถึงว่าเขาบอกว่า walk in มาจะดีกว่าเนาะ
ห้องน้ำดีไหม
ไม่น่าเกลียด
ชักโครกสายฉีดน้ำอุ่น
มีที่วางของเยอะแยะเลย
อยู่ได้เดือนหนึ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออไม่น่าเกลียดเนาะ
ดีพี่ชอบ
เออหนูก็ชอบว่ะก็แนะนำใครที่ไม่คิดอะไรมากมายอยากลองก็มา walk in ดูนะคะเดี๋ยวแบร์ไปเที่ยวต่อวันนี้จัดหนักจัดเต็มลุย
It's not to say I don't feel bad. The worst day that I ever had. Thought that I'd be strong.
In confidence, I
เอาจริงปะไม่ใช่หลุมธรรมดานะ เป็นหลุมที่แบบว่าแบบลึกอะ
ถ้าตกอ่ะ
รถล้มอะเนี่ยแบบเป็นหลุมลึกอะแล้วเป็นอย่างเงี้ยตลอดทางเลยนะคะทุกคนต้องระมัดระวัง
เราขับออกมาตัวเมืองประมาณ สิบสาม กิโล ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงแล้วทางเข้าเบาๆน้องแบร์ช้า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 อีกช้าอีกช้าอีก
จอดแล้วเนี่ยช้าๆอีกอะ เช่ามอไซค์มาเท่าไหร่คะ
เราเช่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งแสนสามหมื่นกีบใช่ปะ
แต่ตอนนี้น้ำมันหายากมาก
ก็เติมน้ำมันอีก ห้าหมื่น
แพงมาก
ก็เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่นตีไป สองแสน ก็ประมาณ สี่ร้อย บาท เช่าหนึ่งวันพร้อมน้ำมันครึ่งถัง
อันนี้คือถ้ำนะคะ นี่คือถ้ำ โอ้โห อันนี้ต้องลงเลยไหมเนี่ย ลึกปะ
ลึกอย่าอย่า
กลัว
ค่อยๆ
All around, it fills the air in high my.
ถึงแล้วนะคะถ้ำน้ำนะคะ ที่ฉันใฝ่ฝัน
ที่หลายคนบอกว่าสวย
ชายที่หลายคนบอกว่างามเท่าไหร่บอกเท่าไหร่สี่หมื่นหมื่นเข้า
เขาถามว่าผู้เงินสามพัน
ก็คือคนละ
สี่สิบบาท
แสนหนึ่งบอสมันบอ
แปดหมื่น
เฮ้ยแปดหมื่น
ทั้งหมดแปดสิบบาท
หนึ่งแสนขอบใจหลายที่ไอ้บลืมกัน
ไหน
โดยไปทางใด
นี่เด้อ
ถ้าเข้าทำฝากของได้บอ
ได้
ขอบใจอุ้ยงามค่าเข้านะคะ ตกคนละทั้งหมดอ่ะแปดหมื่นกีบเนาะก็ประมาณ หนึ่งหมื่นกีบเท่ากับหนึ่งร้อยบาท คนละประมาณ
ใช่หนึ่งหมื่นกีบกับหนึ่งร้อยบาท
หนึ่ง
แปด
ห้าหมื่นกีบ
ห้าหมื่นกีบหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยแปดหมื่นกีบก็ประมาณคนละมันร้อยสามสิบบาทไปเข้าเดี๋ยวไปดูด้านถ้ำกัน
Oh, oh, when will it be?
ถึงแล้วนะคะที่ถ้ำน้ำนะคะ อ่ะ งงสิเข้าถ้ำตรงไหนนู่นค่ะ ที่นี่ก็ความธรรมชาติสูงมาก เอามี zipline ด้วยทุกคนดูดิโอ้ zipline ฐานเขาน่าเล่นมากเลยนะเกียมตัวเข้าถ้ำน้ำลุย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเข้าถ้ำน้ำนะคะที่วังเวียง แล้ววันนี้คือไม่มีไกด์ไม่มีนักท่องเที่ยวอื่นเลยนอกจากเรา เพราะว่าฝนตกเจอน้องๆเขานะคะ น้องๆเขาจะพาเราเข้าค่ะสองสาวสองสาวเสืออย่าง
ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอ
แคทกับแคทคิดเอาพี่น้องกัน ว้าว Amazing เป็นคนเป็นคนที่นี่บออุ่นเลิศเป็นคนที่นี่คนที่นี่งามเนาะนี่บ่ต้องเขินเป็นกระเทย
Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner.
ถูกเก่งเนาะ
สุดๆอ่ะ
adventure มากเลยอ่ะคลิปเนี้ยแคทรอคนนั้นเด้อไปครับ
Make 'em scared, yeah, it's the ugly truth.
มาค่ะตอนนี้นะคะแบบก็มาถึงจุดจุดที่สามารถขึ้นไปได้นะคะทุกคน อันนี้เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก่อหินคือต้องคลานเข้าไปหรอ ไปเป็นเพื่อนนำมาเลยมาเป็นเพื่อนนำข้างในนะคะเท่าที่ดูจากข้างนอกตรงนี้เป็นกองหินไกลหรอ อ๋อเข้าไปแค่ตรงนี้มันยืนได้หรอ ยืนได้หรออ๋ออ่ะไปนำเลยค่ะออกคลานเข้าไปด้วยได้ใส่ขาสั้นด้วยทุกคนแล้วต้องคลานเข้าไปโอ้โห เหนื่อยเลยโอ้โหคลานกันเก่งมากมา โอ้โหโหโห นี่หรอ เอาถึงแล้วหรอฉันไปทางนี้ดีกว่าเพราะว่าตรงนี้มันเป็นหินอ๋อมาทางนี้หรอ
ไม่มาแค่นี้เลยมามาตามหนู
โอเคโอเค
ไม่ต้องลงไปลึกเข้าอ่ะ คาไปเลย
อ๋อนี่ไงตรงนี้เป็นทรายโอ๊ยเจ็บ มีเป็นถ้ำแบบยาวๆเลย
อีกสองข้างมันจะเป็น
อ๋อไม่ไปแล้วจ้ะอ๋อไม่ไปแล้วจ้ะ เอาแค่นี้พอ
หนูบอกแค่นี้หนูไม่แนะนำให้ไปค่ะ
น้องมันไกลเนาะมันมืดด้วย มาค่ะก็ตอนนี้นะคะแบบก็เข้ามาประมาณร้อยเมตรได้นะคะที่ไต่เชือกเข้ามาเนาะน้องเขาก็พามาที่ถ้ำเนี่ยมาถ่ายลงถ่ายรูปเนาะข้างในตรงนี้มันก็จะมีจุดแวะเป็นถ้ำใหญ่ๆสามจุดนะคะแล้วก็เข้าไปยาวๆเลยแต่ตอนนี้เราเข้ามาก็สี่โมงกว่าแล้วเดี๋ยวจะออกอีกนะคะนู่นนี่นั่นเนาะเดี๋ยวมันจะมืดต้องไปทำซองอีกไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะก็ภาวนาให้ทันเนาะเพราะวันนี้ฝนตกด้วยแหละเลยใช้เวลาเยอะนิดนึงแต่ก็ Amazing เนี่ยค่ะถ้ำไม่เคยแบบล่องห่วงยางเข้าถ้ำแบบใหญ่ๆขนาดนี้มาก่อนเลยก็ขอบคุณน้องๆสามคนนะคะที่พาเราเข้าถ้ำเนาะน้องคิดน้องแคทน้องหน้านะคะน่ารักมากสามคนสามสาวสามสไตล์สามมุมเจอได้ที่วังเวียงเพราะน้องเขาจะเติบโตและสวยเป็นสาวสวยอยู่ที่วังเวียงนะคะเราจะเป็นดาราหรอ เดี๋ยวฉันปันหน้าสวยทั้งสามคนเลยไปเรากลับกันดีกว่า
How they coming for you? Yeah, yeah, no.
มา ออกแล้ว เย้ Welcome Welcome ขอบใจลายไปค่ะเดี๋ยวเราต้องไปเที่ยวต่อนะคะที่แม่น้ำซองนะคะต้องรีบไปให้ทันนะคะตอนนี้ออกมาแล้วโคตร Amazing เนี่ยคือข้างในเป็นแบบถ้ำน้ำแบบถ้ำน้ำจริงๆอ่ะเป็นอุโมงค์ใหญ่ๆมันมีคนมาเจาะไว้อ่ะแล้วเขาก็เอาเชือกเนี้ยไปร้อยตามจุดต่างๆให้เราดึงเข้าไปอ่ะก็ง่ายอยู่นะไม่ได้ยากนะคะ
A slippery slope, it's not enough to please you. Pretty Caroline, oh, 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 stone cold stunner.
She was a when I started.
กลับมาจากนี้แล้วนะครับเย็นนี้เราว่าน่าจะไปล่องในแม่น้ำฟองไม่ทันนะเพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วยแล้วกว่าเราจะได้ออกมาจากที่พักนะฮะในวันนี้ก็เลยแบบไปแค่ที่เดียวก็คือถ้ำน้ำก็สนุกแล้วมาเจอร้านร้านอย่างเงี้ยเจอเยอะมากเลยนะที่ละแวกแบบวังเวียงอะไรเงี้ยส่วนมากจะมีแค่ในตัวเมืองของวังเวียงนอกเมืองก็น้อยไม่ค่อยมีเนาะอันนี้ในตัวเมืองวังเวียงนั่นหรอ
แม่นแล้ว
มันมีอะไรบ้าง อันนี้คืออยู่ในอันเดียวหรอหรือว่าต้องเลือก
เลือกก็ได้จะเอารวมกันก็ได้
อ๋อรวมกันอันเท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นบาท
สามหมื่นกีบ
อ๋อ
ก็หกสิบบาท
ไม่ถึงร้อยหกสิบบาทถูกเอารวมหมดเลยงั้นเดี๋ยวไปรอดูพี่เขาทำกันแล้วก็เดี๋ยวมาลองชิมดูว่ามันแบบแซ่บไม่แซ่บนะ
A few moments later.
อาหารที่มาวังเวียงต้องกินคืออะไรคะ
อ่านบุกินโรตีแม่นโบมาหอดวังเวียง
อ่าได้ขอโรตีแบบธรรมดาใส่น้ำตาลนมได้หรอ
ได้คนลาวส่วนหลายบ่ค่อยกินน้ำตาล
อ๋ออ๋องั้นบอใส่เขาบอกว่าโรตีเนี่ยนะคะเป็นแบบของขึ้นชื่อถ้ามาวังเวียงต้องกินโรตีอันนี้มีคนพูดมาสองสามคนแล้วค่ะแบบเพิ่งมาได้กินเนาะ
กินน้ำตาล แล้ว มันเป็นสูตรเฉพาะของวังเวียงเลย
ทำไมถึงเป็นสูตรเฉพาะ
ของวังเวียงจะบ่คือที่อื่นเลย
ทำไมถึงไม่เหมือนนะคะ
ของวังเวียงมันจะมีส่วนผสมหลายอย่าง
ต้องลองชิมดูไหมหมอ
แม่น
เขาบอกว่ามาที่ต้องกินโรตีอ่ะหอมมากอ่ะ เดี๋ยวรอกินข้าวจี่ต้องกิน โคตรใหญ่ใหญ่ อันนี้เท่าไหร่เนาะอันนี้เท่าไหร่
สามหมื่น
สามหมื่นก็คือ
หกสิบบาท
หกสิบ
ประมาณ
อันนี้รวมทุกอย่างทุกคนสามหมื่นกีบตีเป็นเงินไทยหกสิบบาทคุณคะ แน่นแบบ อันนี้คืออะไรออกมาเบิ่งเนาะ
อันนี้เบคอนอย่างเดียวบอก
อันนี้ราคาจะถูกลงนิดนึงอันนี้หมื่นห้าสามสิบสามสิบ
หมื่นห้า
อันนี้ หกสิบกินยังไงเนี่ยกินยังไงเนี่ยพี่คะอันนี้กัดเลยบอ ว้าวเยอะจังทุกคนอันนี้ครึ่งชิ้นนะหกสิบบาทมารวมทุกอย่างค่ะ หอมขนมปังจะรู้สึกกรอบๆ กินยังไงดีวะกินยังไงดีวะ หืมกรอบ
มีไก่มีทูน่ามีเบคอนมีแฮมมีไข่มีชีสมีผักกาดแตงกวาหอมหัวใหญ่
อืม อืมอืมขนมปังกรอบเวอร์เลย
แต่ว่าคุ้มมากนะแบบอันเนี้ยสามหมื่นอ่ะดูดิ
คุ้มจริง
ไส้อ่ะมีไข่ข้างบนด้วย
เนื้อไส้แน่นๆอ่ะ โอ้โหเป็นชิ้นนี้เลยฮะเบคอน อืมอืมพี่ให้เยอะมากเลยอ่ะ อืม อร่อยค่ะ ต้องมาลองกินโคตรเด็ด ซากุระบาทำชีขอลาคืนนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตื่นมาพร้อมกับบรรยากาศแบบอึมครึม เพราะว่าเมื่อวานฝนตกแทบจะโอ้โหทั้งวันแล้วก็เกือบทั้งคืน ตื่นมาแบบหมอกอลังมากดูดูจากตรงนี้ก็คือเห็นหมอกแล้วนะ ตลาดเช้าที่นี่นะคะ ก็จะเป็นพวกจะเป็นอาหารสดนะคะส่วนส่วนใหญ่แบบผักสดผลไม้อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็จะมีแบบอาหารที่ปรุงสุกแล้วปะปลาย ก็จะตั้งอยู่ริมแม่น้ำซองเลยนะคะบรรยากาศตอนเช้าโคตรดีเลยทุกคน อันนี้คืออะไรอะคะ
หน่อหวาย
หน่อหวายเอาไปทำอะไรกินน่ะ
ตำแจ่ว
มันรสชาติเป็นยังไงอะคะ
ชาติมันเป็นสีขมอ่อน
ขมอ่อนๆไข่อันเท่าไหร่
ตัวนี้มันสิบพัน
ยี่สิบบาทขอบใจหลายอุ๊ยอันนี้ปลาอย่างอะ
ไม่หมกเหรอใช่ไหม
นี่ อ๋อหมกอย่างนั้นเหรอ อันนี้คือกินได้เหรอ เอาอันหนึ่งค่ะ ลองกินดูปลาน้อย เท่าไหร่
ก็คือยี่สิบบาทก็คือ
เนี่ย มาก็คือยังไม่ชินกับการใช้ตังค์ ใจเงินจะหมดละ จะได้กลับบ้านละ
คือคือปลาซิวปะปลาน้อยคือปลาซิว
มันไม่ใช่คือปลาซิว ลูกปลาอะไรสักอย่างหนึ่งข้างในดูดูแบบเป็นน้ำๆเนาะ เป็นปลาเป็นตัวเนาะ อันนี้ผักอะไรอ่ะ อันนี้ผักอะไรอะคะ บูด
ผักอีตู
ผักอีตู อุ้ยไม่ชอบชื่อนี้จ้ะ
แมงลัก
อุ้ยไม่ชอบชื่อนี้จ้ะ
แมงลัก
อืม หอม อร่อย ทุกคนคือตลาดเช้าเนี่ยมันมีไม่เยอะนะ แต่ว่ามีของแบบแปลกๆมาก เช่นกระรอกค้างคาว มีลูกหนู มีปลาแบบปลาแปลกๆอ่ะ ขายเยอะมาก แต่ที่งงมากคือ มีค้างคาวขาย แล้วแบบ โอ้ my god เปิดโลกมากไปเดี๋ยวไปหาอะไรกินเถอะไปหิวละ นี่ค่ะทุกคน อาหารเช้าค่ะ อันนี้คือแบร์ฉีกปลาท่องโกะใส่นะคะ นี่นะคะคือต้มเส้นนะคะ แบร์ไม่เคยกินต้มเส้นอย่างนี้เพราะว่าไม่เคยกินเส้นแบบเนี้ย
ข้าวต้มมึงอะเด็ก
ชามละยี่สิบบาทเนาะก็คือหมื่นกีบอืมเป็นข้าวต้มที่น่าจะต้มมานานอยู่นะ
มีแล้วมันหวน มีความหนืด
หนืดเวอร์ แล้วก็เป็นข้าวเม็ดใหญ่นะคะ
อร่อยเลย
อร่อยอะ น้ำไหนวะ น้ำไหนวะ
ขอด้วยจะเป็น
อืมข้าวต้มไม่ต้องปรุงก็ได้อร่อยเลย เป็นรสชาติแม่ทำวัยเด็กกินแล้วคิดถึงบ้านเลยอยากกลับบ้านละ อืมอืม ไว้ต้มเส้นมั้ง กินแบบ original ก่อนนะครับ ต้มเส้นนะฮะ
เส้นเหมือนเส้นก๋วยจั๊บเลย ใช่ไหม
ไม่หนืดเป็นเส้นที่ เออละลายไปเลยอ่ะ อยู่ๆก็แบบหายไปเลยอ่ะ คิดว่าจะเป็นเส้นหนืดๆเหนียวๆเนาะ อันนี้คือหายไปเลยละลายเลยแบบกัดง่ายมากดูนะ อืมหุ่นแล้ว อืม อร่อยนะ
เบา
น้ำมันแบบหวานๆ คล้ายๆก๋วยจั๊บยวนแต่แบบ
ให้มันคนละเส้นไว้
คนละเส้นแค่นั้นแหละ
ชอบที่นี่จังที่กินแป้งฉ่ำมากทุกอย่างเลย
จริงอ้วนขึ้นแน่นอน แบบเราอ้วนแบบเราอ้วนมีแต่แป้งมีแต่ของกินกินกิน
อุ้ยไม่น่าเกิดมาอ้วนเลยอ่ะ อุ้ยไม่น่าเกิดมาอ้วนเลยอ่ะ เสียดายนะแบบพี่ว่าสองวันน้อยไปสำหรับวังเวียงอ่ะ ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะมากเลยที่เมื่อคืนเราถามเจ้าของซากุระบาร์แต่เขาบอกว่าถ้าเสาร์อาทิตย์อะคนไทยมาเที่ยวเยอะมากเรามาวันธรรมดาเงียบเงียบ
ตอนธรรมดากุ๊กกูมาก เมืองตอนกลางวันอะต่างจากตอนกลางคืนมากนะคะ ก็คือตอนกลางวันคือแบบคนเต็มเลยเนาะ ตอนคืนประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยเงียบปิ้ง น้อยอะน้อยมากอะร้านอาหารก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวไปต่อ วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่แบร์จะได้อยู่ที่สปป.ลาวนะคะ ก็เรามีอะไรหลายอย่างอยากบอกทุกคนมาก อย่างแรกการมาสปป.ลาว ต้องเตรียมอะไรบ้าง หนึ่ง พาสปอร์ตค่ะ สอง คือใบวัคซีนจากหมอพร้อมค่ะ เท่านี้คุณก็ข้ามมาเที่ยวที่สปป.ลาวได้ ใครอยากนั่งรถไฟความเร็วสูง ก็สามารถจองตั๋วได้กับเอเจนซี่หรือว่าเข้าไปคุยหรือว่าดูรายละเอียดแบบการเดินทางสอบถามได้ที่กลุ่มเที่ยวลาวด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวแบร์จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเลยเนาะ แล้วก็จองตั๋วรถไฟมากับเอเจนซี่นะคะ ถ้ามาจองตั๋วเองอ่ะจะลำบากเพราะว่าต่อคิวยาวแล้วก็กลัวไม่ได้ตั๋วด้วยเนาะ ใครอยากเดินทางมาวังเวียงก็สามารถนั่งรถไฟความเร็วสูงก็ได้ นั่งรถทัวร์ก็ได้ รถตู้ก็ได้ รถโดยสารก็ได้ มีให้บริการทุกอย่างเลยนะคะ ถ้ามาวันธรรมดาสามารถ walk in เข้ามาที่พักได้เลย ราคาจะถูกกว่าจองมา แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ราคาจะ up ขึ้นนิดนึงนะคะ ไม่สมควร walk in เนาะวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละค่ะ มาเที่ยวลาวช่วงนี้บรรยากาศดีมากสำหรับ Green Season วังเวียงคือแบบว้าวมากสำหรับแบร์คือมีที่เที่ยวได้ทุกที่กิจกรรมแทบไม่ได้พักกันเลยอะค่ะทุกคนมันโคตรดี แล้วที่สำคัญคือใช้เงินน้อย เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้ คนลาวน่ารักมากๆค่ะทุกคน nice มาก ทุกคนยิ้มเป็นกันเอง พูดคุยกับเราแบบดีมากๆ เหมือนอยู่บ้านเลยค่ะทุกคนทุกอย่างอะเขาแนะนำเราดีมาก พูดภาษาก็คล้ายๆกันบ้านเรานะคะ อยากให้ทุกคนลองมาเที่ยวกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปหมีเที่ยววังเวียงนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe Channel Sneak Out หนีเที่ยวกับรายการหมีเที่ยวด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลากันไปก่อนเจอกันทริปหน้านะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจให้แบร์และก็ทีมงานด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกัน วิวสวย